พามาชมสินค้าคุณภาพจากบริษัทสิริวัฒนาโลหะกิจครับภายใต้เครื่องหมายการค้าของ NASA โรตารี่ครับ RT 185NP ตัวนี้ราคาที่ 55,500 บาทครับ 55,500 บาท เป็น 185NP ครับของ NASA ครับของดีเมืองอุดรสินค้าของคนไทยเพื่อคนไทย ครับ 185 ราคา 55,500 บาทครับ ส่วนเจ้า 165 นะครับของใหม่ NASA 48,500 บาท รับประกันคุณภาพ 1 ปีเต็มครับ สินค้าของบริษัทสิริวัฒนาโลหะกิจภายใต้เครื่องหมายการค้า ชื่อนี้การันตีได้ถึงความ แข็งแรงทนทานครับ ตัวนี้เป็นผานใหม่ของคูโบต้านะครับผาน 6 ของผานใหม่ของคูโบต้าราคาที่ อันนี้เอาไปประมาณ 45,000 ครับ 45,000 ผานมือ2อยู่ที่ประมาณ 40,000 บาทนะครับ ผานกระทู้ตัวนั้นราคาอยู่ที่ 16,500 บาทครับ ทำรุ่น NASA ที่ 32,900 บาทครับทำรุ่นของ NASA ใช้ของรุ่น B ครับ 32,900 บาท ผานยกร่องของ NASA ครับผานยกร่อง NASA ใบ22 18,500 บาทครับ 18,500 บาท ครับ ผานพวนพีทีครับผานพวนพีทีมี2